Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูฟางข้าวในรายวิชาสนทนาภาษาอังกฤษนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ greeting and goodbye ยังจำได้ไหม greeting แปลว่าอะไรลูก แปลว่าการทักทายนะคะ ส่วน goodbye แปลว่าการกล่าวอำลานั่นเองค่ะ ให้นักเรียนหยิบชีตสนทนาภาษาอังกฤษขึ้นมานะคะ แล้วเปิดหน้าแรกแล้วเริ่มทบทวนไปพร้อมๆกันเลยล่ะค่ะ เรามาดูอันแรกคือเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์และสำนวนนะคะ อันแรก good morning good morning แปลว่าอะไรลูก แปลว่า สวัสดีตอนเช้า ถัดมาคือคำว่า good afternoon good afternoon แปลว่าอะไร สวัสดีในตอนบ่ายนั่นเองค่ะ ถัดมา good evening good evening สวัสดีตอนเย็น ถัดมานะคะ good night good night ราตรีสวัสดิ์นั่นเองค่ะ goodbye goodbye แปลว่าอะไรลูก แปลว่า ลาก่อนนั่นเองค่ะ หลังจากกล่าวทักทายกันไปแล้ว เราก็ต้องอยากทราบว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างถูกไหมคะ เราสามารถใช้คำนี้ได้เลยค่ะ How are you today? How are you today? วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ถัดมา ถ้าเกิดมันยาวไปจำไม่ได้ เราสามารถใช้คำนี้ได้เหมือนกันค่ะว่า Are you okay? Are you okay? คุณโอเคไหม แต่ว่าให้ใช้กับเพื่อนนะลูกนะ อย่าใช้ที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ให้ใช้กับเพื่อนหรือคนที่สนิทเท่านั้น อีกอันหนึ่งที่ใช้ได้กับเพื่อนและคนสนิทก็คือ What's going on? What's going on? คุณเป็นอย่างไรบ้าง โอเค ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนถามเรามาแบบนี้ เหมือน 3 อันแรกที่คุณครูถามไป นักเรียนสามารถตอบกลับได้ว่า I'm good. What about you? ฉันน่ะสบายดี แล้วคุณล่ะ หรือนักเรียนสามารถตอบได้ว่า I'm great. What about you? ฉันน่ะสบายดีนะ แล้วคุณล่ะ หรือถ้าจะใช้คำนี้ก็ได้ค่ะ I'm well หรือว่า I'm very well. What about you? ฉันน่ะสบายดี ฉันน่ะสบายดีมากๆเลย แล้วคุณล่ะ หรือถ้านักเรียนคิดว่า โอ้โห ครูขาเรียนมาตั้งนาน ถ้าจะให้พูดแบบ I'm good, I'm great, I'm very well มันอาจจะง่ายไป งั้นหนูขอตอบว่า not bad ก็ไม่ได้แย่ ชีวิตก็ปกติดี not bad อย่างนี้ก็ได้ค่ะ โอเค ถัดมานะคะ เรามาดูที่หน้าที่ 2 กันต่อเลย เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรลูก goodbye ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกล่าวคำอำลานั่นเองค่ะมาดูอันแรก see you again see you again แปลว่าอะไร แล้วพบกันใหม่นั่นเองค่ะ หรืออันนี้ก็ได้ค่ะ see you again tomorrow see you again tomorrow พรุ่งนี้เจอกัน ถัดมาคือคำว่า see you again next time see you again next time โอกาสหน้าเจอกันใหม่ และคำถัดมานะคะคือคำว่า see you later see you later แล้วค่อยอะไร ค่อยพบกันใหม่ เอาไว้ค่อยพบกันใหม่ ถัดมา see you soon see you soon แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ อันสุดท้ายคือคำว่า see you then see you then แล้วค่อยพบกันนะ นั่นเองค่ะ หลังจากกล่าวคำอำลากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ เราก็มีคำอวยพรต่างๆนะคะ อันแรกคือ have a nice day have a nice day วันนี้ขอให้มีความสุขนะ นั่นเองค่ะ ถัดมา have a nice time have a nice time โชคดีนะ ถัดมานะคะคือคำว่า have a nice holiday have a nice holiday ขอให้มีความสุขในวันหยุดนั่นเองค่ะ holiday นี่ใช้ตอนไหนคะนักเรียน ใช้เกี่ยวกับในวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ วันหยุดที่อย่างเช่นพวกวันสงกรานต์ วันปีใหม่ แล้วก็วันอะไรอีก ตรุษจีนใช่ไหมลูก วันที่เขาหยุดกันนั่นเอง เราสามารถพูดคำว่า have a nice holiday ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันหยุดธรรมดาเนี่ย ที่เราหยุดโรงเรียนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เราให้ใช้คำว่า have a nice weekend have a nice weekend ขอให้มีความสุขในวันหยุดนี้นั่นเองค่ะ ถัดมาคือคำว่า have a good time have a good time ขอให้มีความสุขนะ แบบมีช่วงเวลาแห่งความสุขนั่นเอง หรืออันนี้ก็ได้ have a good trip have a good trip ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ เวลาที่นักเรียนเห็นใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าแบบจะไปเที่ยวนะเราใช้สองประโยคนี้ได้เลยนะคะ ใช้คำว่า have a good time กับ have a good trip นั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์ทั่วไปพวก take care take care ดูแลตัวเองด้วยนะ Good luck good luck โชคดีนะ Sweet dream sweet dream ฝันดีนะ Sleep well sleep well นอนหลับให้สบายนะ ก็คือแบบหลับฝันดีนั่นแหละลูก ไม่ใช่ไปแช่งให้เขาแบบเป็นอะไรนะคะ อันนี้ sleep well มันแปลว่าฝันดีนั่นเอง คือแบบว่าขอให้นอนหลับแบบให้สบายใจ นอนหลับแบบไม่ต้องฝันร้ายอะไรอย่างเงี้ย อันถัดมา good night good night ราตรีสวัสดิ์ และถัดมาคือคำว่า goodbye goodbye แปลว่าอะไรลูก แปลว่าลาก่อน แล้วก็ bye แปลว่า bye bye ไปแล้วนะนั่นเองค่ะ โอเค คิดว่านักเรียนคงจะ ได้จะจำศัพท์ได้บ้างแล้วล่ะ เพราะว่าเราเรียนไปก่อนหน้านี้แล้ววันนี้ก็มาทบทวนอีกนะคะ ก็คงจะพอจำคำศัพท์ได้คร่าวๆแล้ว แล้วก็น่าจะรู้ว่าควรจะใช้อย่างไรได้บ้างแล้ว โอเค ถัดมาเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูดีกว่า อันแรก ง่ายมากเลยใช่ไหมคะนักเรียน Good morning Good morning แปลว่าอะไร สวัสดีตอนเช้าใช่ไหมคะ ถ้ามีคนมาพูดกับเราว่า good morning เราจะต้องตอบกลับว่าอย่างไร ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า A Good afternoon B Good morning C Good evening D Good night ตอบอะไรดี ตอบอะไรดี A B C หรือว่า D ดีคะ ข้อไหนดี ตอบข้อ B boy ค่ะ ถ้ามีคนมาพูดกับเราว่า good morning เราก็ต้องตอบกลับว่า good morning เหมือนกันนะคะ แล้วถ้าเกิดมีคนมาพูดกับหนูว่า good afternoon good afternoon หนูก็ต้องตอบว่า good afternoon เหมือนกันค่ะ เป็นการกล่าวทักทายเหมือนกัน โอเค ถัดมา Hello, my name is Pram แล้ว B ตอบว่า I am Tom เอ๊คุณคุณไหมนะ เราต้องตอบว่าอะไร A Hello Pim B Hello Pom C Hello Pam D Hello ปู A ถ้ามีคนบอกว่า Hello my name is Pram เราต้องตอบว่าอะไรลูก เราก็ต้อง กล่าวทักทายกลับใช่ไหมคะ ต้องตอบว่า Hello Pram นั่นเองค่ะ เพราะอะไร เพราะเขาก็แนะนำตัวอยู่ว่าเขาชื่อ Pram แล้วก็ Hello Pram แล้วก็แนะนำตัวเรากลับว่า I am Tom นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 3 ถ้ามีคนพูดกับหนูว่า goodbye goodbye แปลว่าอะไรคะ goodbye แปลว่า ลาก่อนนั่นเอง เราจะต้องตอบกลับเขาว่าอย่างไร A I am Thai ฉันเป็นคนไทย ใช่หรือเปล่านะ B I am a girl ฉันเป็นเด็กผู้หญิง ใช่เหรอ C I am 10 years old ฉันอายุ 10 ขวบ ใช่หรือเปล่าคะ D See you tomorrow A B C หรือ D ข้อไหนดี ข้อ ต้องตอบข้อ D dog นั่นเองค่ะ See you tomorrow เพราะว่าอะไร เพราะเขาบอกว่าลาก่อนแล้วเราก็ตอบกลับเขาว่า ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้นะนั่นเองค่ะมาดูข้อถัดไป ข้อถัดมานะคะ ข้อที่ 4 เขาบอกว่า What is your first name คุณชื่อจริงว่าอะไรใช่ไหม What is your first name ชื่อจริงชื่อแรกของคุณชื่อว่าอะไร A My book is red หนังสือของฉันเป็นสีแดง เกี่ยวไหม B My first name is Bella ฉันชื่อว่าเบลล่านะ ชื่อจริงฉันอะ C I'm sorry ฉันขอโทษอ้าวชื่อจริงคุณชื่อว่าอะไร ฉันขอโทษ เอ้ยใช่หรือเปล่า D I'm 10 years old ฉันอายุ 10 ขวบนะ ข้อนี้ตอบอะไรดีคะ ข้อนี้ตอบ B ถูกต้องค่ะ ข้อ B ดูง่ายๆเลยเห็นไหม มันมีคำว่า first name เหมือนกันเลยถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นมันต้องพูดถึงเรื่องเดียวกันนั่นเองค่ะ ตอบได้เลยว่า My first name is Bella ชื่อจริงของฉันนะชื่อว่า Bella นะ ถัดมามาดูข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ A เขาพูดว่า Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักใช่ไหมคะ B จะต้องตอบว่าอะไร A Goodbye B Hi C Nice to meet you too D Have a nice day Have a nice day แปลว่าอะไรลูก ขอให้เป็นวันที่ดีใช่ไหมคะ Nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบว่า Nice to meet you too นั่นเองค่ะ เพราะว่า A เขาบอกว่า nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก แล้ว B ก็ต้องตอบว่า nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ Thank you for your attention ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวพอเปิดโรงเรียนมาแล้วเรามาทบทวนกันอีกรอบนึงก่อนสอบกลางภาคนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ